ไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟัง ในเรื่อง จิตผ่องใส ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับจิตมโนวิญญาณหน้า 79 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 20 หน้าที่ 10 ข้อที่ 44 ภิกขุทั้งหลาย เรากำหนดรู้ใจด้วยใจอย่างนี้แล้ว ย่อมรู้ชัดบุคคลบางคนในโลกนี้ ผู้มีจิตอันโทษประทุษร้าย ว่า ถ้าบุคคลนี้ทำกาละในตอนนี้ พึงตั้งอยู่ในนรก เหมือนถูกนำตัวมาฝังไว้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่า จิตของเขา ถูกโทษประทุษร้ายแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ก็เพราะเหตุที่จิต ถูกประทุษร้าย สัตว์บางพวกในโลกนี้ ภายหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลาย ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกขุทั้งหลาย เรากำหนดรู้ใจด้วยใจอย่างนี้แล้ว ย่อมรู้ชัดบุคคลบางคนในโลกนี้ ผู้มีจิตผ่องใส ว่า ถ้าบุคคลนี้ทำกาละในตอนนี้ เขาพึงตั้งอยู่ในสวรรค์ เหมือนถูกนำตัวไปเก็บไว้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่า จิตของเขาผ่องใส ภิกขุทั้งหลายก็เพราะเหตุที่จิตผ่องใส สัตว์บางพวกในโลกนี้ ภายหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนห้วงน้ำที่ขุ่นมัวเป็นตม บุรุษผู้มีจักขุ ยืนอยู่บนฝั่ง ไม่อาจเห็นหอยต่างๆบ้าง ไม่อาจเห็นก้อนกรวดและก้อนหินบ้าง ไม่อาจเห็นฝูงปลา ซึ่งว่ายไปมาหรือหยุดอยู่บ้างในห้วงน้ำนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าน้ำนั้นขุ่น ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุนั้นจะรู้ประโยชน์ตน หรือจะรู้ประโยชน์ผู้อื่น หรือจะรู้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจะกระทำให้แจ้งซึ่งคุณวิเศษ คืออุตริมนุสธรรม อันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถ ด้วยจิตที่ขุ่นมัว ดังนี้นั้น นั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าจิตขุ่นมัว ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนห้วงน้ำใสสะอาดไม่ขุ่นมัว บุรุษผู้มีจักขุยืนอยู่บนฝั่ง สามารถเห็นหอยต่างๆบ้าง สามารถเห็นก้อนกรวดและก้อนหินบ้าง สามารถเห็นฝูงปลาซึ่งว่ายไปมา หรือหยุดอยู่บ้าง ในห้วงน้ำนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าน้ำไม่ขุ่น ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุนั้น จะรู้ประโยชน์ตนหรือรู้ประโยชน์ผู้อื่น หรือจะรู้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจะกระทำให้แจ้งซึ่งคุณวิเศษคืออุตริมนุสธรรม อันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถ ได้ด้วยจิตที่ไม่ขุ่นมัว ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า จิตไม่ขุ่นมัว